สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่เมืองโกลนเนาะค่ะเนาะ โกลนแคมปิ้งค่ะ เมื่อคืนนี้ก็นอนแซ่บนอนนัวพี่น้องค่ะ เพิ่งตื่นกันมาตอน 8 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วพี่น้อง อีนางสิถีบจักรยานลงไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีค่ะ บ่ค่อยหนาว แล้วก็ช่วงนี้นี่บรรยากาศอยู่โกลนคนบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเบิดเทศกาลท่องเที่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มเบิดเทศกาลวันหยุดแล้ว คนเขาก็กลับวงกลับบ้านไปเริ่มต้นเฮ็ดงานทำมาหากินเก็บเงินกันต่อ เอาไว้เที่ยวปีหน้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็ทรงเงียบๆ จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ คนก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ ก็จะมีเป็นบางหลังค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเทศกาล อยู่นี่เขาจะจัดชมรมรถเก่าพี่น้อง รถแบบนั้นนะพี่น้องเห็นบ่ เขาจะมีรถชมรมรถเก่ามาจัดวันเสาร์อาทิตย์นี่มั้ง จะมีมาแบบว่าหลายๆ พี่น้องคะ ก็มาจัดข้างล่างกันเนี่ยค่ะ รถแบบเนี้ยพี่น้อง รถเก่า รถเก่าแบบเนี้ย คนนิยมรถเก่าเขาก็จะขับรถมากันอยู่นี่ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะจัดงานกันเนาะค่ะเนาะ คันว่าอีนางอยู่ฮอดเดี๋ยวอีนางสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นางถีบจักรยานลงมาเข้าห้องน้ำค่ะ นี่รถเก่าแบบนี้เริ่มมากันหลายคันแล้วพี่น้องค่ะ นี่มันจะมาจอดอยู่แบบว่าอยู่ไหนเขาจัดเทศกาลจัดงานอิหยังเขาก็จะลงเพจนัดกันสำหรับคนมีรถเก่า รถยี่ห้อเก่าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เขาก็จะไปกันพี่น้องค่ะ ไปจัดงาน นี่เห็นบ่ บรรยากาศจ้ะ อีนางมาเข้าห้องน้ำค่ะ บรรยากาศคนเงียบพี่น้อง เงียบเหงา ช่วงนี้ แฮ่งแต่หน้าหนาว แฮ่งแต่เงียบเหงากว่านี้พี่น้องค่ะ อีนางเข้าห้องน้ำก่อน
มาเฮ็ดอาหารเช้ากันพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดอาหารเช้าเองเนาะจ้ะเนาะ คือเก่านั่นแหละค่ะ อาหารเบรกฟาสต์ <laughs> ฝรั่ง เบคอน หอมใหญ่ ผัดใส่อันเนยจักหน่อยหนึ่งค่ะ ไข่ดาว แล้วก็ขนมปัง เท่านี้จ้ะ บ่มีหยังยุ่งยาก ส่วนของอีนางนั่น อีนางอยากกินยำค่ะ เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่กินเสร็จก่อน แล้วก็จะพากันออกไปเติมแบตรถอยู่ในเมืองโกลนเนาะค่ะเนาะ อีนางจะแวะร้านเอเชียไปซื้อปลาหมึกค่ะ อยากกินปลาหมึก กินแต่ยำกุ้งหลายก็เบื่อพี่น้อง อีนางจะไปซื้อปลาหมึกเนาะค่ะ ไปหาเบิ่งก่อนว่ามีปลาหมึกบ่ ให้พ่อใหญ่ลาวกินก่อนจ้ะ ฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนแรกคิดว่าอากาศจะดี นี่รถบีเอ็มอีนางเห็นบ่ <laughs> รถจักรยานไฟฟ้าเอาไว้ใช้อยู่โกลนจ้ะ ว่าจะขึ้นเขาไปเก็บเห็ด ฝนตกพี่น้องค่ะ อุ้ย นี่ขึ้นไปทางนี่ เขาเดินขึ้นไปทางหลังแคมปิ้งเนี่ย ก็จะมีทางให้ย่างขึ้นไปหาเห็ดเนาะค่ะ ปีที่แล้วอีนางก็ย่างขึ้นไปเบิ่งกับหมู่ค่ะ ฝนตกพี่น้อง พี่น้อง ฝนตก บรรยากาศเงียบเหงามากค่ะ ตอนนี้นะ ผิดกันกับตอนที่นางมาครั้งที่แล้วเลย คนนี่ครึกครื้นเนอะ ตอนนี้บรรยากาศเงียบเหงา รู้สึกเงียบเหงามา อีนางกับพ่อใหญ่มาถึงโกลนเมื่อวานนี่ตอน 10 โมงเนาะค่ะเนาะ 10 โมงเช้า บรรยากาศแบบเงียบเหงาแหมพี่น้อง มันเงียบ มันเหงา มันว้าเหว่ไงบ่รู้ <laughs> เพราะว่าคนเขากลับไป กลับบงกลับบ้าน กลับไปเฮ็ดงานกันเนาะค่ะเนาะ เงียบมากเลย บ่ค่อยมีรถ บ่ค่อยมีคนเลยพี่น้อง เออ อีหลีเด้ โอ้ย อีนางกับพ่อใหญ่กำลังจะพากันออกไปเติมแบตรถค่ะ เติมแบตรถไว้เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านเมื่อวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อีนางก็จะไปแวะร้านเอเชียไปหาเบิ่งปลาหมึกค่ะพี่น้อง นึกอยากกินปลาหมึก อันนี้ห้องเก็บของ ห้องครัวไทยอีนางค่ะ ตู้แช่ฟรีซนั่นพ่อใหญ่เพิ่งซื้อปีที่แล้วตอนที่อีนางมาอยู่นี่ 3 เดือนเนาะค่ะเนาะ มาอยู่แคมปิ้ง 3 เดือน เพราะว่าตู้เย็นน้อยอีนางก็มีสองตู้นั่นแหละ แต่ว่าตู้ฟรีซมันน้อยพี่น้อง ตู้ฟรีซมันน้อย มีตู้ตรงห้องครัวตรงนี้แล้วก็ห้องครัวข้างในเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วอีนางก็มาเฮ็ดงานทำความสะอาดอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ มาอยู่นี่ 3 เดือน พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยซื้อตู้แช่ฟรีซอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็เตา เป็นเตาไฟฟ้า ทอดได้ ต้มได้ ย่างได้ อบได้พี่น้อง อันนี้เป็นทั้งห้องครัว เป็นทั้งห้องเก็บของค่ะ โอ้ย ฝนตกพี่น้อง อีนางขึ้นรถก่อน ไปเติมแบตรถกันพี่น้องค่ะ กำลังจะขับรถลงไปกัน
Om 200 meter, sving til høyre for å fortsette på Heradveien.
โอ้ย นั่นเด็กน้อยของโรงเรียนบ่นะ เขามาเฮ็ดหยังกัน <laughs> เดี๋ยวๆ พี่น้องเขาเริ่มกางเต็นท์กันแล้ว ชมรมรถเก่า เขาจะจัดกันอยู่ตรงนี้ ฝนก็ตกได้เนี่ย เริ่มกางเต็นท์กันแล้ว แล้วจะจัดเสาร์อาทิตย์จ้ะ เดี๋ยวอีนางจะพาพี่น้องมาเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ กางเต็นท์แล้ว เขาจะมีทุกปีค่ะ ช่วงหน้าร้อน ใกล้เบิดหน้าร้อน เขาก็จะมีชมรมรถมาจัด เด็กน้อยจากโรงเรียนอนุบาลแงเลยเนี่ย เดี๋ยวอีนางจะข้ามฝั่งไปร้านอาหารก่อนค่ะ ไปเบิ่งว่าร้านอาหารยังเปิดอยู่บ่ เพราะว่าคันว่าเบิด <coughs> ช่วงหน้าร้อนแล้วจั่งซี้ ร้านอาหารจะปิดเนาะค่ะ เพราะว่าคนบ่ค่อยหลาย ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง We go first restaurant.
Jag kunde gått ner här då, men okej.
ไปเบิ่งว่ามื้ออื่นมีร้านอาหารเปิดบ่ มื้ออื่นอีนางกับพ่อใหญ่จะมากินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ อีนางก็จะมาใส่ไวไฟอยู่นี่นำ ไวไฟอยู่ข้างบนมันช้า นี่ค่ะ ร้านอาหารของกูน เขาจะมีสองฝั่งเนาะค่ะเนาะ มีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งทางพุ้น นี่เห็นปะ เดี๋ยวอีนางไปใส่ไวไฟอยู่ข้างในก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศในร้านอาหาร ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นบ้าน เป็นว่อง เป็นรถ เป็นอิหยังแล้วค่ะเนาะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นทั้งสองฝั่ง โอ้ย ฝนตก อีนางเข้าข้างในก่อนพี่น้อง นี่เป็นร้านอาหาร เป็นออฟฟิศ เป็นประชาสัมพันธ์ของกูน ของแคมปิ้งเขาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางเข้าไปใส่ไวไฟก่อน อันนี้บรรยากาศในร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะ แต่สรุปแล้วร้านอาหารปิดเนาะค่ะ ส่วนประชาสัมพันธ์เขาเปิดถึงทุ่มครึ่ง เปิดสำหรับคนที่เขามาติดต่อพัก สถานที่พักเนาะค่ะเนาะ อีนางมานั่งใช้ไวไฟประมาณ 10 กว่านาทีค่ะ แล้วกำลังจะพากันขับรถออกไป นี่บรรยากาศร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าเทศกาลนี่คนหลายหลายพี่น้อง มีทั้งสองที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นห้อง แล้วก็ข้างนอกก็นั่งได้อ้อมๆ ไปค่ะ ไปกัน <laughs> แล้วอีนางจะมาแวะร้านเอเชียก่อนนะคะ โอ้ คือเหม็นคาดแท้ นี่นะคะ ร้านเอเชียเป็นร้านของคนแขก คนแขกและคนอินเดียด้วยพี่น้อง อยู่ในเมืองกูนเนาะค่ะ มีร้านเดียวจ้ะ อยู่เมืองกูนมีร้านเดียวเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่บรรยากาศ อันนั้นเป็นร้านเฟรแท็ก เป็นร้านเฟรแท็ก เฟรแท็กนี่จะมีแทบทุกเมืองเนาะค่ะ จะเป็นร้านขายของมือสอง เสื้อผ้ามือสอง พวกของใช้มือสองของรัฐบาลเขาเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ ไป เข้าไปข้างในกัน กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไปเติมแบตรถ เติมบ่เต็ม เต็มหลายดอก เติมมาพอแบบว่าให้มันได้สักครึ่งหนึ่ง อีนางไปแวะร้านอาหาร บ่แม่น ไปร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะ ร้านขายของชำร้านเอเชียอยู่เมืองกูน มีร้านเดียวในเมืองกูนเนาะค่ะ แล้วก็ร้านอาหารไทยที่ขายอาหารไทยนะแม่นพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวขายนะ ก็มีร้านเดียวในเมืองกูนคือกัน แต่ว่าจะอยู่อีกหม่องหนึ่ง อยู่บ่ไกลกันดอกค่ะ เดินประมาณ 5 นาทีก็ฮอดเนาะค่ะเนาะ อีนางเคยถ่ายให้เบิ่งเมื่อหลายหลายคลิปที่แล้ว อีนางไปแวะร้านเอเชียมาเพราะว่าอยากกินยำ อีนางมีเครื่องยำ มีผักยำเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีเครื่องยำ เพราะว่าลืมเอาหมูยอมา อัน กุ้งที่อีนางไปซื้อยำอยู่ลูฟุตก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อีนางซื้อมาแค่ถุงเดียวน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ในมื้อนี้อีนางอยากกินปลาหมึกพี่น้อง อยากกินยำปลาหมึกก็เลย เชื่อบ่ว่าตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกอีนางบ่เคยซื้อปลาหมึกกินเลย เคย เคย จะว่าว่าบ่เคยเลยบ่ได้ อีนางเคยอยู่เทื่อหนึ่งมั้ง ตอนที่อีนางมาท่องเที่ยว ตอนมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว 3 เดือน อีนางอยากลองซื้อปลาหมึกกินเบิ่ง เพราะว่าปลาหมึกขายอยู่นี่มันแพงพี่น้อง เออ มันแพง เพราะว่าหยัง ประเทศนอร์เวย์มันเป็นประเทศที่ติดขั้วโลกเหนือเลยนะ ติดน้ำทะเลเยอะมากๆเลย แทบจะตลอดแนว ติดน้ำทะเลตลอดแนวของประเทศเลย ตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้คือน้ำทะเลทั้งนั้นเลยพี่น้อง แต่อาหารทะเลอยู่นี่แพงแพง <laughs> แพงอีหลีเด้ อย่างปลาหมึกนี่ ปลาหมึกนี่จะมีขายเฉพาะร้านเอเชีย ร้านขายของชำร้านเอเชียพี่น้อง เออ ส่วนมากแล้วตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็จะมีแต่กุ้งขาย แล้วกุ้งแบบเป็นกุ้งต้มแช่แข็งที่เขาตักเป็นกิโล กุ้งน้อยๆนะพี่น้อง เออ อีนางนึกอยากกินปลาหมึกค่ะ ก็เลยไปซื้อปลาหมึกอยู่ร้านเอเชียมาพี่น้อง นี่เป็น มีแต่แบบนี้ค่ะ มื้อนี้มีแต่แบบนี้ อีนางบ่แน่ใจว่ามีเฉพาะหนวดปลาหมึกหรือเปล่าก็บ่แน่ใจเนาะค่ะ เดี๋ยวมันยังบ่ทันได้แกะเบิ่ง อันปลาหมึกอันนี้นี่กี่กรัมเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวอีนางเบิ่งก่อนเด้อ ซื้อของบ่ได้เบิ่งดอกเด้ว่าจักกรัม กี่กรัมวะ มันบ่ได้เขียนบอกตัวละพี่น้องว่ากี่กรัม 500 กรัมพี่น้อง 500 กรัม นี่ค่ะ เขาว่า 500 กรัมว่าซั่น ถุงนี้อยู่ที่ 189 โครนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ราคา 189 โครน เดี๋ยวอีนางจะติดขึ้นราคาไทยเอาไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าตีเป็นเงินไทยเท่าใด นี่ค่ะ 189 โครน อีนางจะคูณ 3.5 ตลอด 1 โครน 1 โครนนอร์เวย์เท่ากับ 3 บาท 50 สตางค์ อีนางจะคูณราคานี่ตลอดเนาะค่ะ บ่ว่าจะเงินขึ้นหรือเงินลง อีนางจะคูณตายโตเลยก็คือ 3.50 สตางค์เนาะค่ะเนาะ นี่ อีนางจะขึ้นราคาไทยไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือปลาหมึก แล้วก็ไปได้พริกแห้งมาค่ะ นี่พริกแห้งพี่น้อง พริกแห้งแบบนี้แซ่บอยู่ นี่ พริกแห้งอันนี้ถุงละ 26 โครนจ้ะ ไปได้มาสองถุงพี่น้อง นี่พริกแห้ง <laughs> ถุงละ 26 โครนค่ะ ไปได้มาสองถุงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พริกป่น พริกป่นกระป๋องนี่ค่ะ นี่อีนางมักซื้อแบบนี้กินค่ะ อันที่อีนางซื้ออยู่โวซันก็เป็นแบบนี้คือกันค่ะ แต่ว่าเป็นแบบปั่นบ่ค่อยละเอียด อันนี้ปั่นละเอียดค่ะ นี่ ยี่ห้อนี้เนาะค่ะ ก็แซ่บอยู่พี่น้อง 69 โครนจ้ะกระปุกนี่ กระปุกนี่อยู่ที่ 69 โครนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปได้พริกแดงมา พริกแดงมื้อนี้พริกแดงหลายค่ะ แต่ว่าเอามาแค่แพ็คเดียว เพราะว่าพริกแดงของอีนางก็ยังมีอยู่นะ อันนี้ก็จะซื้อติดไว้ไปแช่ฟรีซอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้องคะ นี่คือของที่อีนางได้มาทั้งหมดที่ร้านไทยเนาะค่ะเนาะ มีจักอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่อย่าง สี่อย่างหมดไป 300 เท่าใดวะ 337 โครน 337 โครนค่ะเนี่ย สี่อย่างเนี่ย 337 โครนเนาะค่ะ เดี๋ยวอีนางสิขึ้นราคาไทยไว้ให้เด้อ อีนางไปเห็นไม้กวาด ไม้กวาดกวาดบ้านแบบของเฮา ของไทยเฮาเนี่ยพี่น้อง อีนางว่าจะซื้อ บัดทีนี้ลืม บัดทีนี้ย่างเข้าไปว่าเดี๋ยวเข้าไปเอาปลาหมึกกับพริกก่อน เดี๋ยวสิย่างออกมาหยิบไม้กวาดเอา ไม้กวาดนำ พอเวลามาจ่ายเงินแล้วลืมพี่น้อง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไปยำกัน เดี๋ยวอีนางเอาปลาหมึกไปแช่ช่องฟรีซก่อน ต้องบอกก่อนว่า อีนางบ่ค่อยซื้อปลาหมึกกินเพราะว่ามันแพง ส่วนมากก็จะซื้อแต่กุ้งน้อยๆ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ครั้งนี้อยากกินแฮงพี่น้อง อยากกินปลาหมึกจริงๆ ก็เลยไปซื้อมา นี่ลงทุนซื้อมาไป 189 โครนพี่น้องค่ะ โอ้ย มากินกันเด้อ แซ่บๆ บัดนี้
มาเฮ็ดยำกันพี่น้อง อีนางเอาครกน้อยมานำอยู่เด้ แต่ว่าขี้คร้านใช้จ้ะ ใช้เครื่องปั่นมันง่ายดีพี่น้องค่ะ ถ้าถามว่าระหว่างพริกปั่นเอาแบบนี้แล้วก็พริกตำ อันใดมันเผ็ดแซ่บกว่ากัน อีนางว่ามันก็คือๆ กันค่ะ เอาพริกมาปั่นเฮ็ดยำแบบนี้มันก็เผ็ดคือกันพี่น้อง พี่น้องเบิ่งปลาหมึกเถาะ เป็นตากินบ่ นี่เป็นครั้งแรกที่อีนางซื้อปลาหมึกแบบนี้กินค่ะ เขาเอิ้นหมึกอิหยังอีนางก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> กินเป็นอย่างเดียวแต่บ่ฮู้จักชื่อดอกพี่น้อง มาเฮ็ดยำกันค่ะ ยำ ผักยำอีนางก็บ่มีหยังค่ะ มีแต่หอมใหญ่แล้วก็อันขึ้นฉ่ายจ้ะ มีแค่นี้ค่ะ อัน
อิหยังเกาะ อิหยังใส่ยำเกาะ ลืมชื่อแต่ละพี่น้อง อันอิหยังว่าบักเขือเทศ บักเขือเทศบ่มีค่ะ ถึงมีอีนางก็บ่ค่อยกินค่ะ บ่ค่อยมักกินบักเขือเทศเนาะค่ะ ล้างผักให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องกินแซ่บๆ กับบรรยากาศดีๆ ค่ะ สิพากินอัน มื้อนี้อีนางมีอารมณ์แบบว่าอารมณ์สุนทรีย์พี่น้อง <laughs> ผู้ใดเป็นคืออีนางแหน่บ่ แบบว่านานๆ ทีมีอารมณ์สุนทรีย์เนาะค่ะเนาะ ก็อยากดงอยากดื่มจั่งซี้นะ บรรยากาศดีๆ เนาะค่ะเนาะ อันยำใส่บรอกโคลีนี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง บรอกโคลีลวก ลวกแบบลวกน้อยๆ พอพี่น้องค่ะ แซ่บตั๊ว มันกรอบๆ หวานๆ ค่ะ แล้วก็มาปรุงเครื่องยำกันค่ะ เครื่องยำอีนางก็มีน้ำตาล น้ำปลา บักนาวแค่นี้ค่ะ ชูรสบ่มี บ่ได้เอามานำเนาะค่ะ บีบบักนาวค่ะพี่น้อง กินแบบว่าเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คนๆๆๆ แล้วก็ซิมรสชาติเอาพี่น้อง พริกปั่นแบบนี้ก็เผ็ดแซ่บคือกันเด้พี่น้องค่ะ นี่จ้า ปลาหมึกอีนางก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่เป็นโตแบบนี้เลยพี่น้อง กัดเต็มปากเต็มคำเด้ น้ำลายแตกพี่น้องค่ะ ไปๆๆ ไปกินกันจ้า ตอนกินนี่อีนางบ่ได้เว้าเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางเปิดเพลง เปิดเพลงไทย เปิดเพลงหมอลำพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเถาะ มื้อนี้อีนางอารมณ์ดีดีพี่น้องค่ะ การที่เราจะมีความสุขนี่บ่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับหมู่หรืออยู่กับเงินทองเสมอไปพี่น้อง อยู่กับตัวเจ้าของ แค่บ่มีเรื่องให้คิดให้เครียด แค่นี้ก็มีความสุขพี่น้องค่ะ อีนางมักกินมักดื่มอิหยังชิลๆ บางครั้งอารมณ์ก็อยากดื่มอยากกินคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความสุขไป อีนางเปิดเพลงหมอลำค่ะ เปิดเพลงลูกทุ่ง บ่แม่นหมอลำ ลูกทุ่ง มักฟังเพลงลูกทุ่งพี่น้อง อีนางคนอีสานคนโคราชเนาะจ้ะเนาะ มักฟังเพลงโคราชแล้วก็เพลงลูกทุ่งค่ะ อีนางบ่กล้าเปิดเสียงเพลงเข้าในโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าย้านติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเถาะ โอ้ย บ่ต้องกางร่มเลยจ้ะ โอ้ย เบิ่งปลาหมึกพี่น้อง น้ำลายแตก มีผู้ใดอยากคืออีนางแหน่บ่น้อนี่นะ พู้นน่ะพี่น้อง กัดเต็มปากเต็มคำ ยำกึบกึบกึบ พี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เบียร์เย็นๆ เนาะ อีหลีเด้อ เบียร์เย็นๆ นางเป็นคนมักกินเบียร์ค่ะ เบิ่งหุ่นก็ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งรถ BM อีนางก็จอดอยู่ข้างหลังค่ะ อากาศดีมากพี่น้องมื้อนี้นะ อากาศดีบักอย่างแฮงเลย ยำก็แซ่บ โอ้ย เนี่ยค่ะ บรอกโคลีใส่ยำแซ่บเด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ บรอกโคลีลวกแบบว่าลวกเอาอะค่ะ ลวกแป๊บเดียวบ่ต้องต้มเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แซ่บ เปิดเครื่องดื่มจักหน่อยก่อนพี่น้อง <laughs> อากาศดีมากมื้อนี้ ลำโพงอีนางไปไหนมาไหนอีนางจะพกลำโพงไปนำเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าเปิดเพลง เปิดเพลง ลูกทุ่งม่วนๆ สามช่าพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดแนวเผ็ดๆ แซ่บๆ กินแกล้มกับเบียร์ พู้นน่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้อีนางกำลังจะพยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi พี่น้อง Wi-Fi อยู่แคมปิ้งมันบ่ค่อยดีค่ะ มันต่อยาก พี่น้องเบิ่งปลาหมึก อีนางถูกใจปลาหมึกมากเลย นานๆ ทีก็จะซื้อกิน แพงก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง เฮาให้กำลังใจเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานมาเมื่อย อยากกินหยังก็กิน แต่ว่าบ่ได้กินบ่อยดอกค่ะ บ่ได้มีเงินกินบ่อยขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นานๆ ทีกินทีหนึ่ง กินพอให้มันหายอยากค่ะ เฮาเฮ็ดงานเก็บเงินจะมาใช้เงินทุกอย่างที่เฮาอยากกินอยากใช้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิบ่มีเงินเก็บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ชีวิตคนเฮามันก็แค่นี้แหละพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานเมื่อย นอนหลับกินแซ่บ ให้รางวัลเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ตัดมาคลิปนี้นี่ อีนางตัดเสียงออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีนางเปิดเพลง บ่สามารถที่จะเอาเพลงไทย เพลงฝรั่ง เพลงลูกทุ่งเข้ามาในคลิปวิดีโอได้เนาะค่ะ อีนางจะต้องหาเสียงเพลงอันอื่นมาใส่เนาะค่ะ อาจจะบ่เข้ากับบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> คลิปนี้อีนางแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บทั้งยำ แซ่บทั้งเบียร์ โอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งดื่มอยู่ข้างๆ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ลาวมักเห็นอีนางเฮ็ดอิหยังแล้วมีความสุขเนาะค่ะเนาะ คันว่าลาวเห็นอีนางเงียบๆ ไป หรือว่าเฮ็ดหน้าเครียดนี่ ลาวมักจะถามค่ะว่า เธอเป็นอิหยัง เธอเครียดเรื่องอิหยัง เธออยากกินอิหยัง ลาวสิมักถามเนาะค่ะเนาะ ลาวบ่อยากให้เครียดเนาะค่ะ ยิ่งมื้อใดที่ลาวเห็นอีนางมีความสุขนี่ ลาวแฮ่งมักมักพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ เบียร์กันเย็นๆ พี่น้อง อีนางเป็นคนที่แบบนี้แหละค่ะ ชอบหาความสุขให้เจ้าของเนาะค่ะ คบหมู่อีนางก็บ่ค่อยที่จะวุ่นวายกับหมู่ดอกค่ะ นานๆ ทีไปหากัน นานๆ ทีคุยกันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่หมู่เขาจะมีชีวิตจั่งใด เขาจะเฮ็ดจั่งใด เขาจะคิดจั่งใด อีนางบ่ไปยุ่งไปยากกับคนอื่นเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าอีนางสิมักหรือว่าบ่มัก อีนางก็จะให้สิทธิ์กับคนคนนั้นเต็มที่เนาะค่ะ แล้วแต่เขาจะเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เขาเนาะค่ะ เขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด แล้วก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เฮา อีนางเองก็คือกันค่ะ อีนางอยากเฮ็ดอิหยังนะ อีนางก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ความสุขของอีนาง อีนางคิดว่าอีนางบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเนาะค่ะ แต่ละคนก็มีชีวิตบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ ความสะดวก ความต้องการ ความถนัดของคนคนนั้นเนาะค่ะ คนเฮามันก็เกิดมาเท่าเทียมกันพี่น้อง อย่าไปว่ากันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังแนวใดเฮาบ่มัก เฮาก็บ่ต้องไปยุ่งไปยากนำเขาแค่นั้นเองเนาะพี่น้องเนาะ อีนางก็มักแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อีหลีเด้ ทุกมื้อนี้เฮ็ดงานก็เมื่อยพอแฮงแล้วค่ะ ต่อสู้กับชีวิตแต่ละมื้อก็เมื่อยพอแฮงแล้วค่ะ อย่ามาว่ากันเถาะ <laughs> อีนางก็เฮ็ดเท่าที่อีนางเฮ็ดได้ แล้วก็มีความสุขเนาะค่ะ พ่อใหญ่อยากมาชิมยำพี่น้องค่ะ แต่ว่าลาวบ่กินปลาหมึก ลาวว่าลาวเหม็น <laughs> อยู่กันสองคนผัวเมียพี่น้อง วันเก็บเงิน ซอยกันเก็บเงิน ซอยกันออกค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ อยากไปเที่ยวไหนก็ซอยกันเก็บเงิน แล้วก็ไปกันสองคนค่ะ บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะค่ะ มื้อนี้นี่อีนางมีความสุขมากเลยค่ะ อีนางปล่อยวาง ปล่อยทุกอย่าง ในหัวสมองบ่มีเรื่องคิดเรื่องเครียดอิหยัง ถึงแม้ว่าเฮ็ดคลิปวิดีโอจะมีคนเข้ามาว่านู่นนี่นั่นมั่งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตอบกลับไปพอหอมปากหอมคอ คันว่ามันมากเกินไป เฮาก็แค่ตัดถิ่มไปแค่นั้นพี่น้อง นี่ฮ้องเพลงโชว์ซะเลยพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งข้างๆ เพิ่นก็นั่งหัวอีนางพี่น้องค่ะ อีนางก็บ่อายนะคะ เฮาอยู่กันมาโดนแล้ว ฮู้ไส้ฮู้พุงกันแล้ว พ่อใหญ่ก็ฮู้ว่าอีนางเป็นคนแนวใดเนาะค่ะ นี่เต้นโชว์ซะเลย เห็นบ่ อีนางก็เต้นโชว์พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นก็หัวอีนางพี่น้องค่ะ นานๆ ทีมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอีนางจ้า